เจริญทั้งกายทั้งใจ เจริญในธรรมนะเจริญในคุณงามความดี ทำคุณงามความดีเป็นมาตรฐาน ถ้าใจมันไม่ชอบดีต้องควบคุมให้มาก ไม่ใช่ไปควบคุมแต่ภายนอกนะ กายก็มัดเอาไว้ใส่กุญแจเอาไว้ ไม่ให้ไปทำลายคนอื่นเลยด้วยความสะดวก แต่หัวจิตหัวใจเราเนี่ยใส่กุญแจไว้ได้ไหมล่ะไม่ได้ มันก็เที่ยวปัดเที่ยวเหวี่ยงเที่ยวนั่นอยู่นี่อยู่ลักษณะอย่างนี้ ใจนี้เป็นใหญ่เป็นประธาน ถ้าควบคุม หอบังคับเนาะเรียกว่าหอบังคับ หัวจิตหัวใจเราได้เนี่ยอย่างอื่นก็จะตามมา แต่หัวจิตหัวใจกักบริเวณได้ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นระหว่างกายกับใจ มันก็ต้องสัมพันธ์กันนะเนาะ ใจนี่เป็นนาม มันจะวิ่งไปไหนก็ได้ มันจะไปด่าใครก็ได้มันไปชมใครก็ได้ มันจะไปเกลียดใครก็ได้ แต่ถ้ามันไปเกลียดไปชังเนี่ย เรายังส่งเสริมมันอยู่ไหมเรา ถ้าไปส่งเสริมอยู่โอ้ยุ่งเลย หัวจิตหัวใจมันไปมันไป มันเที่ยวไปเที่ยวมา กายบางทีก็นอนอยู่นี่นะ จิตจริงๆเนี่ยความคิดมันโง่นะแล้ว